ดูหน้าของเธอแล้วท่านจะไม่เชื่อนะครับว่าคนคนนี้ครั้งหนึ่ง มีสิวเต็มบริเวณช่วงล่างของใบหน้านี้จนไม่กล้าออกไปพบใคร คุณจันทิมากลางสารและขณะเดียวกันผู้ที่มากับเธอที่จะมาอธิบายไขความข้องใจในเรื่องของการที่ว่า อะไรมันเกิดขึ้นที่ทำให้เธอสามารถกลับมาเป็นผู้ที่มีใบหน้าอันงดงามสามารถ impress คนรอบข้างอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์สวรักษ์พงษ์ไพจิตรซึ่งเป็นหนึ่งในคณะวิจัยบิมทีมครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
หน้าหนูเนี่ยเหรอหน้าคนมีสิวจะไม่ออกจากบ้าน
ใช่ค่ะ
เชื่อหรอก มีรูปเก่าให้ดูไหม
รูปเก่ามี
มีเหรอครับอ่าคือมันต้องยืนยันกันด้วยรูปเพราะถ้าหน้าตอนนี้ยังไงก็ไม่เชื่อเพราะว่าอย่างเพื่อนๆพี่ที่สมัยเด็กๆเป็นสิวตอนนี้มันเป็นอีหน้ามดเหนื่อยกันทั้งนั้นน่ะโอ้ยบีบมันจะเป็นหลุมเป็นบ่อนะแล้วก็อยู่นี่พอมดตายขึ้นก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยแต่ของหนูมันไม่มีแววอะไรเลย ทำไมหนูถึงเป็นสิวอายุเท่าไหร่ตอนเป็นสิว
ตอนเป็นสิวก็อายุประมาณยี่สิบแปดอะค่ะ
โอ้ก็เป็นสิวช้านี่ก็เลยเป็นสาวช้านะ
ค่ะ
ทำอะไรถึงได้เป็นสิวรู้ไหมพอรู้สาเหตุไหม
ไม่ มันสาเหตุก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันอาจจะเป็นเกี่ยวกับฮอร์โมนหรือเปล่าไม่ทราบค่ะ
ฮอร์โมนในร่างกาย
ค่ะ
กินอาหารที่มันเป็นเหตุทำให้เป็น
ค่ะ ก็มีส่วนเครียด
เครียด ท้องผูกสารพัดที่มันจะทำให้เป็นสิวได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมันรุนแรงขนาดไหน
โอ้ย
ดูดูทำหน้าโอยเข้ามา มันรุนแรงขนาดไหน
มันบอกไม่ถูกเลย
บอกไม่ถูกเลย
<laughs> ไปหาหมอไปที่ไหนมาหมดทั่วใครว่าด
ฉีดแต้ม
ีไป ฉีดแต้มครีม
ครีม หมดเลย
หมด
ไม่หายหรอ
ไม่หายค่ะ
แล้วได้ข่าวว่าพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยหนูไม่ออกจากบ้านจากช่อง
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
มัน มันอายเขาอะมันเป็นเยอะมากยิ่งไปหาหมอมันก็ยิ่งแบบ
อาย
เละเลยอะค่ะ
อืมข้างบนเป็นไหมหรือเป็นแค่นี้
มันก็ยิ่ง ก็เป็นนะคะเป็น
อ๋อหมดเลยเหรอคะ
ค่ะเป็นหมดตรงแก้มตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ ยังไม่ออกจากบ้านจากช่องโอ้เวรกรรม
ไม่ค่ะ
แล้วทีนี้ ชีวิตในเวลานั้นเป็นยังไงบ้างนะนี่ลองลองเล่าถึงความรันทดของชีวิตในช่วงนั้น
ชีวิตในเวลานั้นเครียดมาก
อืมโอ้ยิ่งเครียดหนูก็ยิ่งเป็นนะสิคะ
อยาก เพราะว่าข้างๆบ้านนี้เขาจะบอกว่าเฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย
อืม
เหมือน เป็นมะเร็งใน
มะเร็งผิวหนัง
ผิวหนังเป็นเป็นอะไรเป็น เขาเรียกอะไรเป็นเอดส์
อ่ะของหนูก็โดนมองอย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะ
ตายมันก็ยิ่งกลุ้มใจใหญ่
ค่ะ
และทีนี้บุญพาวาสนาส่ง
ค่ะ
มาเจอกันได้ยังไงคะ
ก็ ที่บุญพาวาสนาก็คือมีพี่คนหนึ่งเขา เขารู้จักกับน้องชาย
ค่ะ
คือน้องชายก็เห็นว่าเป็นทุกข์เรื่องสิวอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วมีพี่คนนั้นเขาบอกว่ามี มีสารสกัด จี เอ็ม วัน นะ
อ่า
ที่ สามารถรักษาสิวได้อะไรหนูก็เลยอืมมันจริงเหรอ
อืมอืม ที่จริงเขาพูดผิด เขาไม่เคยพูดรักษาสิวได้
อืม
เขาจะบอกมีสารสกัด จี เอ็ม วัน นะที่เป็นสารจะช่วยดูแลดุลยภาพของภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราซึ่งอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเหตุทำให้เกิดสิวเพราะฉะนั้นถ้าดุลยภาพมันเกิดขึ้นสิวที่มันมีอยู่นี้อาจจะหายไปได้ก็ต้องพูดอย่างนี้เป็นผู้รักษาไม่ได้หรอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมนะ
เสร็จแล้วหนูก็มา
อ่า
มาที่ บริษัทเอเชียนไลน์ที่ตึก
อ่า
อาร์ เอส นะคะ
อ่า
ก็
ลองกินดู
มันมันเห็นแบบเอ้ย มันน่าจะหายเลยเนี่ยร้อยแปดสิบบาทถ้าเราไปหาหมอต้องหมดตั้งทีหนึ่งครั้งหนึ่งสองพันสามพัน
นี่หนูกำลังจะบอกว่าไอ้เชนไลท์ต้องขึ้นจากร้อยแปดสิบเป็นพันแปดอะคะเออ
มันมันยังไม่ มันไม่ไม่
พี่จะได้ไปบอกเขา
ไม่ใช่ค่ะ <laughs> ไม่ไม่ใช่ค่ะคือแบบ
<laughs> ไม่คืออย่างนี้สินค้าบางอย่างจริงๆนะอย่างเครื่องสำอางเนี่ยนะพอขายแป้งตลับละ สองพัน คนซื้อสบายใจพอแป้งตลับละหนึ่งร้อยห้าสิบอู้ยตายแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบฉันใช้แล้วมันจะหิดขึ้นเหาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยลิปสติกแท่งละสี่ร้อยใช้สบายใจแท่งละหกสิบบาทอู้เดี๋ยวปากกูเป็นอย่างนี้อ่ะหนูไม่แน่ใจเพราะเป็นร้อยแปดสิบ
ค่ะ ก็คือมันไม่มั่นใจอ่ะมันจะหายเหรอ
ถูกไป อืม
เราไปหาหมอต้อง
แล้วไง เป็นหลายพันหลายหมื่น
ตั้งหลายพันหลายหมื่นมันก็ไม่หาย
อืม
ก็ วันนั้น มีลูกชายไปด้วยก็บอกเออม้าซื้อไปเถอะเพราะมันก็ไม่ได้
ไม่เสียหายเนาะลองดู
ก็ลองดู
คือถ้ามันไม่หายมันก็ถูกตังดีแต่ถ้ามันหายขึ้นมามันก็อืมเนาะหายไหม
ก็ตอนตอนเอาไปใช้ไปทานสองสามวันแรกอุ้ยยิ่งตกใจมาก
ทำไมคะ
มัน
เฮ้อเหรอ
มันเห่อขึ้นมาอีกเยอะแยะเลย
อืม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 
ก็เลยมาที่ที่บริษัท ก็มีพี่พี่อำนาจเขาก็บอกว่า
อธิบายให้ฟัง
ค่ะเขาบอกว่าพี่อัดเข้าไปเลย สองเม็ดสองเม็ดเช้าสองกลางวันสองเย็นสองก็เลยกลับไปเอานะลองอีกที
อืม ของหนูที่แรกเหอะ
ของหนูที่แรกเถอะ
แล้วพอหนูอัดเข้าไปเนี่ยกี่วันกี่คืนหนูถึงได้เห็นความหาย
คือ สิบสี่วันนี้ก็คือจะเห็นได้ชัดแล้วค่ะ
สิบสี่วัน อ่าแล้วตอนนี้ที่หนูไม่มีซากให้เห็นเลยเนี่ยกี่วันมาแล้ว
ได้ไม่มีซากมาเนี่ยคือสามเดือนนี้จะไม่มีซากแล้ว
อ่ะหนูใช้ทั้งหมดสามเดือน
ค่ะ
สร้างปัญหาก็ตอนนี้เรื่องบอกว่าหายไม่ถ้าหนูไม่บอกว่าหนูเคยประเภทมีสิวจนไม่ออกจากบ้านไม่มีใครเชื่อหรอก
ค่ะ
นะฮะ
ไม่มีใครเชื่อ
มันเกิดอะไรขึ้นคะ ทำไมมันถึงหายได้คะ
ก็ สาร จี เอ็ม วัน เนี่ยเราก็ทำการศึกษามานานมากแล้วนะคะแต่เดิมเนี่ยเราก็พบว่ามันมีประสิทธิภาพเนี่ยสี่ประการ
ค่ะ ค่ะ
เราเรียกว่า สี่ เอ นะคะ
ค่ะ
A ที่หนึ่งก็คือ antibacterial ก็คือมันมีฤทธิ์ที่จะ
อ๋อมันมีการต่อสู้กับแบคทีเรีย
ยับยั้ง ค่ะต้านแบคทีเรียโดยเฉพาะยิ่งแบคทีเรียทำให้เกิดเป็นหนองฝีแล้วก็เป็นสิวนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะอันที่สองก็จะเป็น anti inflammatory ก็คือ
อ๋อการบวม
ค่ะ การอักเสบเป็นสิวก็จะมีการอักเสบนะคะ
อักเสบอ่าอ่าอ่า
อันที่สามก็จะเป็น astringent นะคะฝาดสมาน
อืม อืมเป็นตัวสมาน
นะคะ เป็นตัวสมานแล้วอันที่สี่ก็จะเป็น
อืม
antioxidant
อ๋ออีตัวเสื่อมเลยนะ
นะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็สี่ประการ
อืม
แล้วก็หลังสุดเนี่ยที่เราได้มาพบอีกอันหนึ่งก็คือว่ามันไปปรับสภาพสมดุลของร่างกายด้วยนะก็ทำให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยดียิ่งขึ้น
อ่า
ซึ่งภูมิคุ้มกันอันนี้เนี่ยก็จะช่วยในแง่ของการบรรเทา
อืม
อาการ ติดเชื้อได้ด้วยนะคะ
ฮะฮะ
รวมทั้งฤทธิ์ต้านการอักเสบเดิมที่ยังมีอยู่เนี่ยก็จะบรรเทาอาการอักเสบจากสิวได้นะคะเพราะฉะนั้นไอ้บิมเนี่ยนะคะก็จะช่วยปรับได้ในเกือบทุกสภาวะที่เกี่ยวข้องเลยทีเดียว
อืม ฮะ แม้ถ้ามัน สี่ เอ ขนาดนั้นนะมันมันมันแอนตี้ซะทุกอย่างนะเจอแบคทีเรียมันก็สู้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เจอไอ้แผลมันก็สมาน
ใช่
อืมเจอความอักเสบมันก็สู้ นะเจอความเสื่อมต่างๆทั้งหลายมันก็สู้อืม
ใช่ค่ะก็ทำให้สภาพผิวหน้านี่ดีขึ้นอย่างมากๆเลยทีเดียว
ค่ะ